ท่ามกลางความเวิ้งว้างของแม่น้ำโขง สายน้ำอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและตำนานมากมาย มีเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาว่า ณที่แห่งนี้เคยมีผู้เห็นเงาร่างสูงโย่งดำทะมึน เสียงร้องโหยหวนดังก้องกลางคืน บ้างก็ว่าเป็นเปรตผู้รับผลกรรมอันหนักหน่วง และเรื่องเล่าที่ทำให้ผู้คนขนลุกมากที่สุดนั่นก็คือ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระอริยสงฆ์สายวิปัสสนาธุระ ได้พบกับเปรตแห่งลำน้ำโขงด้วยตาตนเอง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และเปรตตนนั้นปรากฏกายเพราะเหตุใด วันนี้ เราจะพาท่านไปฟังเรื่องราวลี้ลับที่แม้แต่ผู้มีใจกล้าก็ยังต้องสถาน เมื่อครั้งที่หลวงปู่แหวนสุจิณโณ บวชได้ไม่กี่พรรษา และมีวาสนาถวายตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้รับคำสั่งสอนแนะนำในข้อธรรมต่างๆอย่างกระจ่างแจ้ง ทำการเจริญภาวนา กระทำความเพียรก้าวหน้าไปอีกหลายระดับ เป็นกำลังใจให้เกิดความวิริยะมานะ ที่จะสะบั้นสายใยแห่งกิเลส จนกว่าจะหมดสิ้นในภพชาตินี้ ขณะจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์มั่น ที่บ้านนาหมีนายุงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์มั่นได้บอกเล่าให้ฟังว่า ใกล้ฝั่งแม่น้ำโขงมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ที่ถ้ำนั้นมีเปรตตนหนึ่งสิงอยู่ ไม่ยอมไปไหน หากหลวงปู่แหวนไปบำเพ็ญเพียรที่ใดนั้นก็ให้ถามเปรตดูซิว่า ชาติก่อนกระทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มาเกิดเป็นเปรต การที่พระอาจารย์มั่นกล่าวเช่นนี้ อาจจะมีเจตนาต้องการให้ศิษย์ผู้อ่อนพรรษาได้เรียนรู้สภาวธรรมด้วยการสัมผัสตามความเป็นจริงโดยตัวเองก็ได้ เมื่อหลวงปู่แหวนน้อมรับคำบอกเล่าเช่นนั้น ท่านจึงเดินทางไปที่ถ้ำดังกล่าวเพียงรูปเดียว ณที่ถ้ำนี้เป็นสถานที่ร่มรื่นสงบ เหมาะสมที่จะเจริญภาวนาอย่างยิ่ง ภายในถ้ำสะอาดสะอ้าน ด้านนอกปากถ้ำเป็นพื้นที่ราบเรียบพอที่จะใช้เป็นทางเดินจงกรมได้ ครั้นถึงเวลาเย็นเมื่อทำวัดสวดมนต์แล้วท่านก็เข้าที่ภาวนาภายในถ้ำ ได้รับผลตามประสงค์ไม่มีอุปสรรคตราบทั้งเช้าวันรุ่งขึ้น คืนแรกผ่านไปด้วยดี คืนที่สองไม่มีสิ่งผิดปกติ กระทั่งคืนที่สาม รูปเงาของเปรตจึงเริ่มปรากฏ โดยการแสดงกายมืดดำและมีความสูงใหญ่หน้าพลินพลัง ยืนปักหลักขวางหน้าถ้ำ หลวงปู่แหวนเห็นเปรตแล้วก็มิได้หวาดหวั่นแต่ประการใด เพียงแต่แผ่เมตตาให้ด้วยจิตกุศลเต็มเปี่ยม ปรารถนาที่จะให้พลังแห่งความเมตตาผ่อนคลายความทุกข์ ซึ่งสุมรุมเปรตตนดังกล่าวอยู่ จากนั้นก็กำหนดจิตถามเปรตไปว่า ชาติก่อนเคยทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มาเป็นเปรต เปรตตนนั้นเงียบเฉยไม่ตอบและอันตรธานหายไป หลายคืนต่อมาปรากฏว่าเปรตตนเดิมมาแสดงร่างร้ายให้หลวงปู่แหวนเห็นทุกคืนในลักษณะคืนแรก คือมายืนตระหง่านเงียบงันด้วยร่างอันสูงใหญ่ทะมึนดำ ประหนึ่งต้องการข่มขวัญให้พระธุดงค์กรรมฐานเกิดความหวาดกลัว ทว่าหลวงปู่แหวนมีจิตที่มั่นคงแน่วแน่อยู่ในธรรม ฉะนั้นท่านจึงตัดขาดไปจากความพรั่นพรึงทั้งปวงหมดสิ้น กระทั่งคืนหนึ่งเปรตมาปรากฏร่างให้หลวงปู่แหวนเห็นอีก เมื่อท่านแผ่เมตตาให้แล้วกำหนดจิตสอบถามเช่นครั้งก่อนๆ คราวนี้เปรตยอมพูดติดต่อด้วย โดยเล่าให้หลวงปู่แหวนฟังว่า ชาติก่อนเมื่อเป็นมนุษย์เพศชาย ตนเป็นนักเลงไก่ชน ลุ่มหลงในการชนไก่ ซึ่งมีเดิมพันมาใช้จ่ายอย่างสำราญ คราวใดไก่ชนของตนพ่ายแพ้เสียเงินเดิมพันไป ตนก็จะถูกโทสะครอบงำจัดการฆ่าไก่ที่ชนแพ้ และหากไก่ชนตัวใดสู้จนได้รับบาดเจ็บหนัก หรือพิการ ตนก็จะฆ่าเอามากินหมดเช่นกัน โดยกระทำกรรมชั่วนี้เป็นอาจินตั้งแต่หนุ่มยันแก่ ครั้นอายุมากก็ล้มป่วย มีอาการเจ็บปวดแสนสาหัสจนสิ้นใจตาย ตายแล้วยังต้องไปรับกรรมในนรกเป็นเวลานานจนประมาณไม่ได้ ครั้นพ้นจากนรกจึงมาผุดเป็นเปรต หลวงปู่แหวนจึงถามว่า เหตุใดไม่ไปผุดไปเกิดเสียที ทำไมต้องมาเป็นเปรตเฝ้าถ้ำเฝ้าป่าให้ลำบากทุกข์ยากเช่นนี้ เปรตตอบว่า เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะยังห่วงเรื่องอาหารที่ได้เสพ เนื่องจากชาวบ้านที่อยู่ย่านนี้ นำหมูเห็ดเป็ดไก่มาเซ่นสังเวยทุกครั้งที่เข้ามาตัดไม้และหาของป่า หากไปอยู่ที่อื่นกลัวจะอดอยาก เปรตยังเล่าต่อว่าหากชาวบ้านไม่เซ่นสังเวยตนก็จะกระทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย ชาวบ้านจึงกลัวตนมาก หลวงปู่แหวนได้เทศนาชี้ทางให้เปรตผละจากที่อยู่อาศัยนี้ไปเสียเถิด เพราะถ้าจิตหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นได้เมื่อใด ตนเองก็จะมีโอกาสไปเกิดใหม่ตามกระแสกรรมของตน มิเช่นนั้นก็ต้องจอมจมอยู่กับถ้ำแห่งนี้ เพราะความยึดมั่นยึดเหนี่ยวฉุดรั้งเอาไว้ และถ้าสิงอยู่ถ้ำแห่งนี้ด้วยความหวงแหนสถานที่ คอยหวาดระแวงว่าจะมีผู้อื่นมาแย่งถ้ำนี้ไป เปรตย่อมแสดงตัวให้ผู้พบเห็นหวาดกลัวเพื่อให้หนีไปเสีย หากมีพระธุดงค์รูปอื่นจาริกผ่านมา เปรตแสดงตัวเจตนาขับไล่เช่นที่เคยทำมา พระธุดงค์มีจิตที่เข้มแข็ง และมีสติมั่นคงย่อมไม่เกิดผลร้ายอะไร แต่หากพระธุดงค์จิตไม่แก่กล้าหวาดกลัวจนไร้สติ ย่อมเป็นผลให้เสียจริต หรืออาจมรณภาพ บาปเวรก็จะตกแก่เปรต กลายเป็นอกุศลกรรมถมทับซับซ้อนจนไม่อาจพบทางสว่างได้อีก เปรตรับฟังด้วยความสงบ แต่ยังไม่สามารถกระทำตามคำเทศนาของหลวงปู่แหวนได้ ท่านเห็นว่าเปรตยังมีมิจฉาทิฏฐิมั่นคง ท่านก็ต้องวางตนอยู่ในอุเบกขา เมื่อเจริญภาวนาครบกำหนดตามที่ได้กำหนดเจตนาเอาไว้แล้ว หลวงปู่แหวนจึงจาริกกลับมากราบเรียนถวายรายงานต่อท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ณ บ้านนาหมีนายุง ซึ่งท่านพระอาจารย์มั่นก็ไม่ได้กล่าวว่าอะไร ภายหลังเมื่อพระอาจารย์มั่นมีโอกาสผ่าน ได้เมตตาโปรดเปรตตนนั้น และเปรตตนนั้นก็หลุดพ้นไปจากถ้ำได้ในที่สุด เรื่องเล่าของหลวงปู่แหวนที่พบเปรตแม่น้ำโขง ไม่ได้เป็นเพียงตำนานชวนขนลุกเท่านั้น หากแต่สะท้อนสัจธรรมว่า ผลกรรมที่มนุษย์กระทำไว้ไม่มีวันสูญหายไปไหน แม้ร่างกายดับสิ้น แต่แรงกรรมยังคงติดตามหลอกหลอนอยู่เสมอ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เตือนใจเราว่า ชีวิตควรเร่งสร้างบุญละบาป ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป มีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์หลวงปู่แหวนสุจิณโณที่โด่งดังทั่วโลกมาเล่าให้ท่านฟังอีกหนึ่งเรื่อง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2516 เมื่อนักบินของกองทัพอากาศนายหนึ่ง ได้นำเครื่องบินออกบินตามหน้าที่ปกติ วันนั้นเป็นวันที่ทัศนวิสัยดี ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แม้จะมีเมฆ แต่นักบินก็สามารถเห็นท้องฟ้าเบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน เขาบังคับเครื่องบินไปตามเส้นทางปกติ ซึ่งเป็นแนวบินที่พาดผ่านเหนือวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ทันใดนั้นเอง นักบินต้องตกตะลึง เพราะเบื้องหน้าของตนนั้น ปรากฏพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนก้อนเมฆ ขวางเส้นทางการบินอยู่ แต่ด้วยสัญชาตญาณเขาจึงบิดคันบังคับหลบไปในทันที เครื่องบินโฉบผ่านพระรูปนั้นไปอย่างฉิวเฉียด หลังจากที่ตั้งสติได้ เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดหรือไม่ จึงตัดสินใจขับเครื่องบินย้อนกลับมาอีกครั้ง และนั่นทำให้เขายิ่งตกใจซ้ำสอง เพราะพระชรารูปนั้นยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่บนก้อนเมฆเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาพยายามรักษาระยะห่างของเครื่องเอาไว้ เฝ้ามองพระชรารูปนั้นค่อยๆหายลับไปในหมู่เมฆ เมื่อนำเครื่องลงจอด เขารีบเข้าไปกราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ถามท่านว่า ที่เชียงใหม่มีพระองค์ไหนที่แสดงปาฏิหาริย์ได้ ท่านเจ้าคณะบอกว่า เห็นมีอยู่องค์หนึ่ง คือหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง ทันทีที่ทราบ เขาจึงรีบตรงไปที่วัดเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตา เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่า มีผู้คนมากมายมารอพบหลวงปู่แหวนเต็มไปหมด ปกติแล้ว หลวงปู่แหวนจะไม่ยอมออกมาพบปะใครง่ายๆ ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง และหนีคนตามอุปนิสัยเดิม ท่านจะออกมาจากห้องก็เฉพาะเวลาฉันเช้า และเจริญพระพุทธมนต์เท่านั้น นายทหารคนนี้ไปถึงวัดในตอนเช้า เหลือเชื่อว่าเป็นเวลาที่หลวงปู่แหวนออกจากห้องมาฉันเช้าพอดี และเมื่อเห็นท่าน นายทหารก็ถึงกับตกตะลึงซ้ำสาม เพราะหลวงปู่แหวนที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ พระชราที่เขาเห็นนั่งอยู่บนก้อนเมฆนั่นเอง เขาจึงแหวกผู้คนเข้าไปกราบนมัสการแทบเท้าหลวงปู่แหวนด้วยความเคารพเลื่อมใสอย่างสูง น้ำตาไหลปลาบปลื้มใจ ตื้นตันใจที่ตนได้มีบุญได้พบเห็นตัวจริงของหลวงปู่แหวน และหากท่านอยากฟังเรื่องเล่าลี้ลับปาฏิหาริย์และสัจธรรมจากพระเกจิอาจารย์อีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวที่ทั้งน่าสนใจและน่าติดตามในตอนต่อไปนะครับ